ครับวันนี้มาพบกับปริญญาพาลุยอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูวิธีนี้นะครับ ที่หลายหลายคนนะครับ ยังสงสัยอยู่ว่าเขาทำยังไงนะครับ นี่ วิธีของ การที่ เราจะแชร์วิดีโอแบบนี้ เห็นไหม เนี่ยวิดีโอแบบนี้ นะครับ ที่เราจะแชร์ไปให้เพื่อนเนี่ยเขาทำยังไงนะครับ แล้วก็ เว็บไซต์ที่เอามาแบบนี้นะครับเขาไปทำยังไง เดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับว่ามันยากมันง่ายขนาดไหนไปครับ ลุยครับผม ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าคุณอยากจะแชร์คลิปวิดีโออย่างที่ผมทำเนี่ย นะครับ คือการแชร์ คลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ไปให้เพื่อนทาง line เนาะนะครับ คุณก็ไปเข้าโปรแกรม อันดับแรกนะครับ คุณก็เข้า YouTube ปกติเลยนะครับ หากคุณต้องการที่จะแชร์คลิปนะครับ มันจะมีจุดสามจุด สังเกตดูนะครับ จุดสามจุดตรงนี้ นะครับ ให้เรากดเข้าไปครับหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมจะขึ้นคำว่าแชร์ขึ้นมา เห็นไหมครับเนี่ยขึ้นคำว่าแชร์ขึ้นมานะครับ ถ้าเราต้องการที่จะแชร์ให้เพื่อนนะครับ คุณกดแชร์หนึ่งครั้ง เขาจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ คุณจะแชร์ใน แพลตฟอร์มไหนนะครับ สามารถแชร์ไปได้เลย หรืออีกวิธีหนึ่ง นะครับ คุณกดคำว่าคัดลอกลิงก์ นี่ตรงนี้นะครับ คัดลอกลิงก์ เสร็จแล้วเนี่ยพอคุณกดคัดลอกลิงก์เนี่ยเขาก็จะขึ้นคัดลอกแบบนี้นะครับ คุณก็กลับไปที่โปรแกรม line ที่คุณอยากจะส่งนะครับ กดค้างไว้ที่ตรงส่งนะครับ วางลงไปแล้วก็ส่ง สักครู่นะครับ นี่เห็นไหมขึ้นมาแล้ว ง่ายไหมครับ เนี่ยแล้วเพื่อนคุณก็จะได้รับวิดีโอที่คุณ ไปแชร์มาจาก YouTube แบบนี้เลยครับทำกันง่ายๆอย่างนี้เลย นะครับ ถ้ายังไงเนี่ยก็ลองทำกันดูนะครับ ไม่ได้ยากเลย อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมทำให้ดู นี่นะ ถ้าสมมุติว่าคุณจะแชร์คลิปนี้นะครับ คุณกดเข้าไปก่อนก็ได้ครับ ด้านล่างนี่ก็ได้นะครับ ถ้าคุณใช้วิธีนั้นไม่สะดวกคุณมาดูวิธีนี้ก็ได้นะครับนี่ด้านล่างมันจะมีคำว่าแชร์เห็นไหม นะครับ คุณกด หนึ่งครั้งนะครับเขาก็จะขึ้นมาปกติแบบนี้นะครับ เหมือนกับที่เมื่อกี้ที่ผมทำให้ดูเลยนะครับ แล้วเราก็ไปที่คัดลอกลิงก์ ตรงนี้นะครับ กดหนึ่งครั้ง ขึ้นแบบเดียวกันนะครับ กลับไปที่โปรแกรม line คลิกค้างไว้วาง YouTube จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ โปรแกรมที่คุณ ต้องการที่จะลิงก์นะครับ จะขึ้นมาแล้วคุณก็กดส่งแค่นั้นแหละครับเนี่ยเพื่อนคุณก็ได้รับแล้ว นะครับ เห็นไหมง่ายๆเลย วิธีการทำไม่ได้ยากเลย นะครับ ถ้ายังไงเนี่ยก็ลองทำกันดูนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรเนี่ยก็ ยิงคำถามมันเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบ ในทุกๆคำถามแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับปริญญาพาลุยด้วยนะครับ เนี่ยมีกด กระดิ่งตรงนี้นะครับ นี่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 เห็นไหมครับเนี่ยเข้ามาแล้วกดให้หน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ นะกดง่ายๆเลยนะครับ ถ้ายังไงอย่าลืมนะครับ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ